อะไรเนี่ย แต้ว ณฐพรทำฮือฮา ไม่คิดจะเอาจริงหลังรอดโควิด เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ต้องรับการกักตัวเป็นรอบที่ 4 แล้วสำหรับแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ที่ล่าสุดบังเอิญใกล้ชิดกับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา โดยเธอได้ตรวจหาเชื้อทันที พร้อมกับเผยผลตรวจแล้วว่าไม่พบเชื้อ แต่เธอก็ต้องกักตัว 14 วันล่าสุดวันที่ 13 เมษายน แต้วได้โพสต์ผลตรวจโควิดอีกครั้ง ซึ่งผลก็คือไม่ติดเชื้อ โดยระบุข้อความว่าผลยืนยันการตรวจรอบ 2 หลังพบผู้ติดเชื้อและกักตัวเป็นวันที่ 7 ลุ้นยิ่งกว่าเอ็นติดก็โควิดเนี่ยละฮะ ต่อมาได้โพสต์ภาพตัวเองเซลฟี่หน้ากระจก พร้อมกับมีสร้อยและเหรียญเจ้าแม่นาคี รุ่นวีรสตรีต้านโควิด เนื้อใหม่ ถือว่าเป็นการเปิดขายอย่างเป็นทางการ พร้อมกับนำเงินไปทำบุญต่อโดยเผยว่าสงกรานต์นี้อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม เจ้าแม่นาคีรุ่นวีรสตรีต้านโควิดเนื้อใหม่ เสี่ยงทุกรอบ รอดทุกรอบ ปลดล็อกสกินทอง กิฟต็อกเลี่ยมกรอบโลหะชุบลงยาขนาดน้ำหนัก ใช้ติดหลังโทรศัพท์มือถือ พร้อมสายเชือกถักสีดำคล้องคอปรับความยาวได้ มีจำนวนจำกัด รุ่นแรกผลิตแค่ 100 อันราคา 380 บาท เปิดให้พรีออเดอร์แล้ววันนี้วันที่ 13 เมษายนตั้งแต่ 6 โมงเย็น และจะทยอยจัดส่งถึงบ้านตั้งแต่ 20 เมษายนนี้ค่ะ สติกเกอร์ราคา 60 บาท พกติดตัวไว้เพื่อความอุ่นใจ ห้อยปุ๊บท่องคาถา Register รอ 15 นาทีเพื่อให้ Account Activate แล้วเข้า Swap ได้เลยค่ะ รายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่าย นำไปมอบให้สถาบันบำราศนราดูรและมูลนิธิรามาธิบดี ในโครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด-19 สนใจแอดไลน์จากไบโอนะคะ ขอบคุณที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ และขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างฮือฮา คอมเมนต์สุดปังจำนวนมากกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com